ครับผม สวัสดีครับ ช่องบ้านไร่พารวยนะครับ คลิปนี้วันนี้นะครับจะมาเผาถ่านนะครับ จาก ถัง200 ลิตรนะครับ จะเป็นการเผาแบบอบไม้นะครับ เหมือนที่ว่าเขาเรียกเตา super sun อะไรสักอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ความร้อนของไม้นะครับ ควันเนี่ยครับจะเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะออกมาตรงปล่องตรงนี้ครับ มันจะเป็นระบบหมุนเวียนนะครับ ระบบหมุนเวียนความร้อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเผาดูกันอีกสักครั้งครับ เพราะว่าเตานี้ไม่ได้เผามานานแล้วครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วเผาไปครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำฉนวนด้านนอกนะครับ ฉนวนด้านนอกนะครับ ใส่ฉนวนด้านนอกเพื่อจะ ให้แบบเก็บความร้อนนะครับ เพื่อไม่ให้ความร้อนมันกระจายออกไป เพราะว่าเหล็กโดยปกติโลหะพวกนี้นะครับ มันจะกระจายความร้อนออกด้านนอกนะครับ แต่ถ้าเราเอาฉนวนหรือว่าใยแก้วนะครับปิดด้านนอกไว้ นะครับ ความร้อนมันก็จะ ไม่ออกไปไหนนะครับ มันก็จะวนเข้าไปในเตานะครับ แล้วก็ไม้ที่เราใส่ข้างในก็จะเผาไหม้สมบูรณ์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเรียงไม้กันเลยนะครับ พอเรียงไม้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะถึงจะเอาไอ้ฉนวนมาหุ้มทีหลังนะครับ แล้วก็จะเอาสังกะสีปิดอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ สภาพเตาเราไม่ได้ใช้กันเลย สนิมขึ้นเยอะมากเลยครับ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตัดไม้มาเรียงก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เราตัดไม้มาเรียงแล้วนะครับนี่ครับ ลักษณะการเรียงนะครับ จะเรียง ท่อนที่เป็นเล็กๆนะครับ ไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ จะมาอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่า ความร้อนจะขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็มันจะค่อยๆลงไปข้างล่างนะครับ ส่วนรูนี้จะเป็นรูที่ว่าควันมันจะ ออกจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ ความร้อนก็จะเข้ามาปล่องนี้นะครับ แล้วก็ไฟก็จะขึ้นมาในปล่องนี้นะครับ จะเป็นระบบหมุนเวียนนะครับ คล้ายๆเหมือนรถยนต์นะครับ ในระบบ EGR นะครับ ที่ว่าเอา ไอเสียกลับมาเผาไหม้อีกหนึ่งรอบนะครับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ของเตาเผาถ่านตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ที่เมืองนอกเขามีทำมานานแล้วนะครับ แถวญี่ปุ่นแถวแถบเมืองหนาวนะครับ เขาจะเอาไม้มาทำนี้เพื่อ สร้างความอุ่นในบ้านนะครับ เขาทำมานานแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะ เอาไม้มาวางให้เต็มเต็มกว่านี้ครับ อันนี้ยังไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเรียงให้ดูนะครับ ไม้ใหญ่เราจะไว้ข้างใน ส่วนไม้เล็กๆจะไว้ข้างนอกนะครับ นี่ครับ ไม้ที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นไม้ หมาดๆนะครับ ประมาณสักตัดมาได้ประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์แล้วเราก็มาตัดเพื่อจะเตรียมการเผาถ่านนะครับผม เดี๋ยวผมเรียงเสร็จผมก็จะเอาฉนวนมาหุ้มใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เรียงไม้เต็มเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมีเศษไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่อยู่ข้างบนนะครับ มีบ้างนะครับ เพื่อจะให้มันเต็มเตานะครับเพราะเราใส่ชิ้นใหญ่ไม่ได้ แต่ที่สำคัญอย่า จะเอาไม้มาปิดรูนี้นะครับ ไม่งั้น จะเผาถ่านไม่ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะมาปิดฝากันนะครับผม โอเคครับ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วครับ ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นฉนวนเราไม่ได้หุ้มข้างบนนะครับ เราจะใช้เป็นผมจะเอาดินเป็นดินเหนียวนะครับ ดินผสมน้ำแล้วก็โปะไว้ข้างบนนะครับ ให้ทั่วนะครับ ปิดตามร่องตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ควันมันออก เดี๋ยวเราจะเอาประแจมาไขให้แน่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะ หุ้มฉนวนแล้วก็จะจุดนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาฉนวนแล้วก็มาหุ้มนะครับแล้วก็จะจุดเตาไปพร้อมไปเลยนะครับผม โอเคครับผม หุ้มฉนวนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ข้างบนก็เอาดินใส่แล้วนะครับ เพื่อกันไม่ให้ความร้อนมันขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงขอบนี้มันพอดีมันมีรูแล้วก็จะใช้เป็นดินผสมน้ำนะครับ ปิดไว้นะครับผม โอเค ตรงนี้จะเป็นจุด ที่จุดไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะจุดไฟตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เริ่มได้เลยนะครับผม นี่ครับ ผมจะจุดไฟเข้าตรงนี้นะครับ เติมฟืนไปเรื่อยๆนะครับผม พวกเศษไม้แห้งพวกอะไรเงี้ยครับ เติมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก็ติดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนมันติดทีเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟจะเข้าปล่องตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอไปเรื่อยครับ ก็เติมฟืนเติมอะไรไปเรื่อยประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวก็จะมา อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับผมตอนนี้เริ่มติดแล้วนะครับ หลังจากที่เราจุดไฟมา3 ชั่วโมงนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมันก็จะแรงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันแบบติดเต็มที่ 100% นะครับ ตอนนี้ไฟอย่างแรงนะครับ เข้าใกล้ไม่ได้ครับ ร้อนมากครับผม เพราะว่าที่ไฟมันติดเอง เพราะว่าตอนนี้คือไม้นะครับ ที่มันอยู่ข้างในนะครับ มันเริ่มคายแก๊สออกมานะครับ นี่ครับ เริ่มจะติดแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะ เติมไฟตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ใส่เยอะแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว รอดูตอนติดเลยนะครับ
นี่นะครับแก๊สที่คายออกมาตอนนี้มันก็ไหลลงมาตรงรูเล็กนะครับ ตอนนี้ติดแล้วนะครับผม นะครับเริ่มติดแล้วครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เติมไฟแล้วนะครับ ตอนนี้แก๊สเริ่มคายตัวมาแล้วเริ่มติดแล้วครับ อันนี้ฟืนที่ติดไฟนะครับผม โอเคครับผม ครับตอนนี้ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปรอดูตอนเปิด ถังเลยนะครับว่าถังของเราจะสมบูรณ์ 100% หรือเปล่านะครับ
นี่เลยครับหลังจากที่เราเผาเสร็จแล้วนะครับนี่คือถ่านที่เราได้นะครับ นี่ครับ ถ่านที่เราได้ สมบูรณ์มากเลยครับผม เป็นก้อนดีมากเลยครับ ก็เตาเผาถ่านแบบนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับคือ ไม้ที่เราใส่ลงไปนะครับ มันก็จะออกมาแบบสมบูรณ์แบบนี้เลยครับ แบบ คืออยู่รูปไหนรูปนั้นนะครับมันก็จะคล้ายๆกับการอบถ่านนะครับ นี่ครับ โอเคครับผม คลิปนี้นะครับจบแค่นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ